หล่อ all the time handsome all the time and handsome every day
แต่งตัวเหมือนสาวถ้ำพีจี
สาวทำพ่อมึงเออไม่ใช่ขออนุญาตไปพูดหยาบนะครับ
ช้างมาแปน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 ไก่มากุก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 น้องครับโต๊ะสิบน้ำแข็งหนึ่งที่
ไม่ใช่บ่อยอะฮะนะครับกูอยากบอกอะไรอย่างรู้ไหมไอ้ Squid ที่กูไปเล่น Squid Game ถ้าใครได้ดูแล้วนะกูไปหยิบ
ไอคางกระทิงหน้ากระทะหัวกะลาตัวกะล่อนรักแร้กะหึ่มจูลี่กะเสียนิสัยกะเลวกะลาดหกแต่คุณสี่สิบเก้า
เขาให้คืนกูลืมคืน มึงอย่าบอกใครนะไอ้สัส กูเพิ่งเห็น ในกระเป๋าเนี่ยเขาให้คืนเขาให้พ็อปคืนพ็อปชุดอะไรต้องคืนหมดกูติดกระเป๋าติดมือมานะครับพอดีมันชอบติดมือบ่อยอะนะกูไปเอาติดมือมาด้วยนะ
พี่ตรีม พี่หล่อไหม
นะฮะอย่าบอกใครนะ
ช้ามั่วแต่ไปฝังพ่อมุงหรอครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
มึงดูไม่ อาจารย์ยิ่งศักดิ์พ่อมึงเถอะเอาละก็ทุกคนท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยช้าฉันดิฉันเนี่ยจะพามาทำแกงเขียวหวานไก่ใส่พ่อมึงแม่มึงหนอกมาคะและนี่เดียนเนี่ยนะวันนี้ฉันจะบอกนะเธอกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เรื่องของพ่อมึง
การละครั้งของประเทศไทย ไอโง่ตกใจหมดหนีหินมาสตรี ลุงเอครับพี่ให้โอกาสเออีกครั้งจีบจ้วงแทงให้พี่ดูซะ
เอออาจจะต้องอาจจะเป็นไปได้แล้วนะครับถ้าทรงนี้นะเอาจีบจ้วงแตงเนาะ
เบียว all the time
อ่าเบียร์
ฟันเหลือง all the time
โอ้โห
แอนจังไร every day
โอ้ย จีบจ้วงแทง
เกิดมากูเพิ่งเคยเห็นคนเบียวเป็นบ่อย อีดอก
จีบ
น้องๆรีแบนหนึ่งโซดาสองบาทยังยังยังไม่ไปเอาอีกอี
จ้วงแทง ไม่ เข็มขัด Gucci belt นะน้อง
ไออ้วน
Gucci belt งวมเลยเข้ามาอยู่ที่อันนี้ Tiger Belt เพลงใหม่
ไอลุงเอ
กูจะเป็นคู่แข่งกับไดมอนด์อันนี้คือได ไดมั่วนะฮะ
ใส่ชุดเหมือนจะมาโปรโมทเว็บพนันเลยครับ
Tiger Belt เสื้อมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวแหวะแหวะแหวะ ไอเดียมเสื้อเข้ามา
ขวดกินไปสามสิบห้าขวดตอนนี้เหลือกี่ขวด
มันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว
จริงๆมันเข้า
Tiger Belt เสื้อมันมา
ใหม่สามสี่วันไม่ต่างไรกับหยุดเลยเมืองยังมีหน้ามาหยุดหลังปีใหม่อีกสองวันรบกวนซอยโตเพื่อเป็นการสวัสดีปีใหม่ทีครับ
อยู่ที่เอว เว่เว่เว่ ได้ครับ Tiger Belt
สวัสดีครับผมเพิ่งมาดูครั้งแรกและนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายครับผมจะนอนฝัน
เออเรื่องของมึงเถอะ ครั้งสุดท้ายก็เรื่องของมึงเถอะ
หล่อ all the time กีเมน every day คูเหวยหดทุกเวลา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมป๊อปสคูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอนมยาน
ไม่ใช่ครับ
ลุงเอครับตำรวจเขียนใบสั่งให้ผมผมจะรู้ได้ไงว่าเขาจะเอาผัดกะเพราหรือผัดพริกแกงครับ
ครับ อ่า คือเขาไม่ได้สั่งอาหารนะฮะ
นึกว่าลุงเอแกล้งเล่นกรากเวลา stream พอไปดู Squid Game Netflix ของอนันต์เป็ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโอเคลุงเอมะรึงกรากจริง
เป็นไง <laughs> นะครับ
ร้องเพลงนะก็ยังคิดถึงเธอ
แล้วก็เลิกงานก็มาดูอีก อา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 
โอพองโอแม่อะ
เอา แต่นี่กูพูดเรื่องจริงนะน้องกูไม่ได้คืนเขาถ้าพี่เป็ดดูอยู่นะครับคือว่ากูว่าทีมงานเขาถามหาอะไรหายไปไหนอันนึงวะไอ้มันเป็นของทีมงานเขาเนี่ยกูยังไม่ได้คืนเขากูติดมือมาตอนแรกอะตอนแรกเสื้อกูคิดว่าได้ด้วยไงกูก็ติดมือมาแล้วตอนแรกแต่เขาบอกลุงเอคืนด้วยนะคะกูก็เสื้อไปคืนแต่กูลืมคืนอันนี้
ลุงเอครับ ไอ โบราณบอกหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายซุงเคยไหมครับเล่นสควิดเกมแพ้ไม่ได้แสนห้าเลยควักจูดี้ออกมาชักเพื่อรับเงินแทน
น้องให้พ่อมึงควักหำไม่หมดทุกสถานการณ์ฟังไม่รู้เรื่อง
ลุงเอ พี่ด่าเพื่อนผมหน่อยชื่อไตเติ้ลมันไม่มาโรงเรียน
มึงไปบอกพ่อมันนู่นให้กูไปด่าทำไมอ่ะ
ลุงมาจากอนาคตโดน่ามันจะด่าลุงว่าโง่
เฮ้ยทำจริง
หยอกโดนี้แหละโง่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
โอ้โห
player ห้าพาว
หลอกดูนี้แหละ
เอฟังครับไอคางกระทิงหน้ากระทะหัวกะลาตัวกะล่อนรักแร้กระหึ่มจูดี้กระจิ๋วนิสัยกะเลวกะลาด
โง่ โอ้โห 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 โอ้โห
ผมลง player ไปแล้วเปิดไพ่ได้เลยครับ
เปิดปวดหน้ามึงก่อนได้ไหมฮะ
ขอดูจูดี้หน่อยครับลุง
เออเฮียนี่ขอตั้งง่ายๆตรงๆเลยขอดูหำอะลุงเอขอดูหน่อยครับประมาณนี้เอออยู่คนอยู่ดีๆอะ
ก่อนมิงจะเป็นไดมอนด์มิงไอเอ็ดก่อนอ้วนเป็นหมูแล้ว
น้องมันบูลลี่กูบอกจะเป็นไดมอนด์ไดเอทก่อน
ลุงเอตอนลุงไปเล่นหมากเก็บแล้วหมดเวลาสามารถบอกทหารชุดชมพูว่าหยอกหยอกได้ไหมครับ
หยอกหยอกพ่อมึงเถอะไอ้เฮียหยอกไปหมดชีวิตมึงมึง
ขึ้นปีใหม่บิดไปแล้วสองวันแหมเต็มคราบเลยสิอีสัตว์ขำเฮียอะไร
เต็มเต็มคาบพ่อมึงเหอะ
อีควายแม่มุงดี
มึงไม่ไปด่าสตรีมเมอร์คนอื่นเขาหยุดกันเป็นอาทิตย์กูหยุดสองวันจะตายโหงเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกวันมะรืนหยุดอีกเนี่ยดูบอลกูจะทำ
พ่ออะ อีดอก ลุงครับผมรับโดยเฉพาะลุงทำท่าเกแทง
vlog บินไปดูบอล
ผมจะมาสอนวิธีมองขวาณเดชน์
ซื้อตั๋วผีกูว่ามีเต้นอะเวียดนามมีเต้นอะไอตัวนั้นอะ
มองซ้ายมาริโอ
เฮ้ย
มองตรงเปเล่คางเหยินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนผู้คุมเอายัดปาก
เปเล่คางเหยินเฮียอะไรมีแต่เปเล่บ้านมึงคางเหยินน่ะน้องกูจะหลุดคนเฮียอะไรคางเหยินเฮ้ยแต่มันเหมือนคางเหยินจริงอะ
เพลเยอร์เก้าแต้มแบงเพลเยอร์ชนะคะเลี้ยงเบียร์หนูหน่อย
น้องมันมาคำใหม่คางเหยินนี่เฮียแยกแยกไม่พอคางเหยินน่ะ Netflix ใน YouTube อะ
ลุงเอครับวันนี้เงินหมดละหรอเอไม่หมดก็ไม่มาใช่ไหมไม่มีที่ไปก็คลานกลับมาหาพวกกูสินะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมดประโยชน์ก็โจทย์กัน
นะฮะ ไม่มีที่ไปโพ่มึงเถอะ หมดประโยชน์เฮียเลยน้องมึงโพเพอเจออะไร
อ้าวไอร้องเพลงไดมอนด์แต่หน้าไดเกียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
โอ้โห หน้าเด็กเกียวไหวเดี๋ยวกูร้องเดมอนให้ดูมาใส่กระเบล
รู้ไหมว่านักเตะคนไหนคันแถวหน้าเฉลยคันตรงหน้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหัวคุ
เสือมันเลื้อยเข้ามานอนที่เอว เย่เย่เย่ใส่กระเบ
เหมือนเด็กสับเยี่ยวเลยครับ
ล เวทชายอยู่ที่เอวห้องห้องห้องแหว ที่เมืองทองฟ้าวิปริตแบบอวนทั้งปันประหลาดกูรู้มุกเก่าๆ
วันอะไรไม่ควรสระผม มุกเก่าแล้วเป็นเหี้ยอะไรอะอีช้างเย็ด ลังเอผมขอเอาสว่านที่พร้อมจะทะลวงทุกสิ่งยัดใส่รูของลุงที่เหลือหลุมดำที่ดูดได้ทุกอย่าง วันก่อนผมเห็นเด็กเล่นบาสแล้วแม่มาตามอยู่ๆเด็กก็โยนบาสใส่แม่เต็มๆห่วงพ่อมุงอะอี
แม่เป็นห่วง แม่เป็นห่วงอีกมุกเก่าๆไอ้เหี้ย
ผมว่าจะเอาไปปาหัวบักมิด มาลุ้นกันว่าคอรัลไอแลนด์จะอยู่นานแค่หลังจากเลิกกองได้จัดปาร์ตี้ขยายรูต่อไหมครับลุง
สนุก ปาร์ตี้โพมปาร์ตี้ขยายรูน้องได้
ในหนังสควิดเกมฉากแกะน้ำตาลเขาให้แกะรูปหน้าผมลุงจะยอมเลียไหมครับ
อ่า อ่า มึงอยากแค่ว่าอยากให้กูเลียหน้ามึงเนี่ยนะชีวิตมึงเนี่ยแจ้งมาได้นะครับ
เครื่องดื่มที่ดีที่สุดคืออะไรที่ไม่ใช่จีบีด
อ่าก็น่าจะเป็นนับ
ชูจีบีดหาพ่อมุงกุบอกไม่ใช่จีบีด เอาลาบดีงัวหนึ่งที่ครับกับลาบขมโตสิบเอ็ด
อืมกูกลายเป็นบ่อยล้านลาบไปแล้วอีกที่
ผมขอเอาแท่งทองคำกลมกลึงแยงลงรูเหนือจินตนาการไร้ขีดจำกัดได้ไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแท่งทองสุดจินตนาการ
ขอบคุณชยาภามากนะ รู้พ่อมึงถ้ารู้จินตนาการไรเหนือขีดจำกัดรู้เฮียอะไรจำกัดไม่ได้ฮะ
ชูหวยอ้มคูวยผมดูเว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 ชูหวยอ้มคูวยผมดูเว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 
อืมเป็นเฮียอะไรตัวนี้ แต่ละตัวแม่งหลุดเฟรมชิบหายเลย
เพลงนะลองมองย้อนไป
ในวันที่มีปลาดุก
สุขพ่องสุขแม่อะ
มาให้เว้ยกูร้องมีปลาดุก
กริ๊ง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 สวัสดีครับผมสารวัตรแจ๊นะครับ
A few moments later.
แล้ววันนี้มึงเชื่อไหมกูสาบานนะวันนี้มีคนถ่ายรูปกูประมาณสี่คนลุงเอไปเดินตลาดมามีคนขอถ่ายรูปสี่คนกูระแวงมือมากเลยมึงเชื่อไหมกูสาบานว่ากูพูดเรื่องจริงกูดูมือก่อนเลย
ลุงคอสเป็นใครครับนึกว่าเด็กเสิร์ฟ ครับปีใหม่แล้วลุงจะเปิดรูอาตีสวรรค์รำไรให้คนดูยัดหมูยออุบลเข้าไปไหมครับ
ตอนตอนตอน ตอนมันมาโอบกูถ่ายรูปลุงเอถ่ายรูปหน่อยครับชอบดู stream ลุงเอมากครับ
กริ๊ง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 สวัสดีครับดีครับลุงวันนี้คอสเป็นบ่อยบาเกรอครับ
กูดูอย่างแรกเลยที่มันโอบมามันถือเหี้ยอะไรไหมเพราะว่าจังหวะกูแบบ อย่างเงี้ยแล้วถ้ามันยัดขึ้นมาจริงๆอ่ะใครช่วยกูอ่ะเอาจริงๆนะ
ลุงทำท่าเจ ไอ บี จ้วงแทง
กูไม่ได้พูดเล่นนะกูดูมือก่อนเลยนะเดี๋ยวนี้กูบอกเลยนะใครจะขอถ่ายรูปกับลุงเอมึงต้องชูมือมาก่อนเลยอย่างนี้นะครับต่อไปลุงเอขอถ่ายรูปเลยครับต่อไปกูไม่ให้ใครถ่าย
ตอนเล่นก้มลงไปใส่คุณใจเคยคิดเอาจูดี้ลุงเอคีบอุลตร้าแมนชูวูยังไงครับหรือต้องถอดชุดก่อนครับแล้วมีลูกกันยังไงครับ
มั่วๆนะ มึงแสดงว่ามึงไม่เคยดูใช่ไหมมึงไม่เคยดูอุลตร้าแมนใช่ไหมอุลตร้าแมนหญิงอุลตร้าแมนชายอ่ะ
ใจเผยงูจงอางไม่ได้เกี่ยวข้องกับงูจงอางแต่เอชอบดอกจันดอกจันดู
มึงไปหาดูนะ มึงไปหาดูนะอุลตร้าแมนนะ มีนะมีนะอุลตร้าแมนทำกันยังไง
ลุงเอครับผมเห็นเด็กเล่นบาสแล้วแม่มาตามเด็กโยนบาสใส่แม่
น้องแม่เป็นห่วงกูรู้
ห่วงพ่อห่วงแม่มือเงอะ สวัสดีครับลุงเอผมงูหางกระดิ่งนะครับจะมาทำหน้าที่แทนงูจงอางในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ
น้องงูหางกระดิ่งโทรหากู
ลุงเอครับพรุ่งนี้ผมไปผ่าริดสีดวงผมต้องพกถุงยางไปไหมครับ
พ่อมึงเถอะ น้องมึงพกดาบไปนั่งให้ได้ก่อนเถอะอีเหี้ยบอกดีซี่สองลังเวียจะชนะ
ถ้าตัวแล้วผู้ต้องหาคดีฟอกฟันเหลืองเข้าไปจับมันเร็วพังประตูไอ้เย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 ตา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 ระหว่างหมูยอไซห้าสิบหกกับจูดี้ลุงอะไรใหญ่กว่ากันครับ
น้อง น้องคดีพ่อมึงคดีฟอกฟันเหลือง อะมึงถามเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
ลุงเอครับโยกหลบโชว์หน่อยครับ
ครับ
ทำเป็นโยกหลบเดี๋ยวกูตบคว่ำ
เอา
ลุงเอเคยคิดไหมครับแพ้เกมหมากเก็บคิดแก้แค้นเอาปืนผู้คุมยัดดากแล้วยิงเพื่อความอยู่รอด
น้องน้องน้องมึงแย่งปืนได้แทนที่มึงจะเอาตัวรอดมึงเอาไปยัดดากหาพ่อมึงเถอะกูไม่ต้องเป็นเฮียอะไรรอลุ้นอย่างเดียวยัดดากกี่โมงถ้ากูเป็นพระเอกอ่ะกูสาไปแย่งปุ๊บปั๊บแย่งมาปุ๊บปั๊บสู้กันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
หน่อยโต๊ะสิบเอ็ดเขายำมวยไทยรอแล้วครับ ลุงเอกองหน้าเวียดนามไม่ด้วยนะครับ ลุงเอครับอวยพรวันเกิดเพื่อนผมหน่อยเพื่อนผม
เอามายัดดากโอ้โห ไปเก่งไปเก่งแต่เสือกโง่ไปยัดดากมึงนึกภาพถ้าใครได้ดูสควิดเกมแล้วอะจังหวะแย่งปืนอะแย่งปุ๊บแล้วนึกถึงว่าสควิดเกมมันแย่งปืนแล้วมันเอาไปยัดดากอะ
นี่ลุงคอสเป็นหีแพนเค้กบวมยอดหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน่าจะเปลี่ยนจากน้ำ
แม่งจากว่าตื่นเต้นจากเครียดจากกดดันกูว่าคนดูนั่ง
สวัสดีครับพี่แจ๊บวิทแมนทอยรักนะครับจากน้องอรุณ
ไอ้เหี้ยจากกดดันอยู่เดียวยัดดากเธอหักหักมุมหนังหักมุมเริ่มละ
ลุงเอเคยคิดเชิงสควิดเกมไหมคะอยากได้เงินเลยเปิดรูเบิกบานให้เอาแท่งหันสาเวียนเทียนยัดค่ะ
เชิงสวิตเกม น้องแล้วมึงไปไปพิมพ์ในแชทไอ้สควิดเกมแล้วกดไลค์กันเพียบเลยรูเบิกบานกูอายคนน้องมึงไปบอกมึงไปพิมพ์กูเห็นคอมเมนต์หนึ่งลุงเอถ้าลุงเอแพ้ทำไมลุง
ไอซัสมึงใช่ไหมคนที่มาหัดเมื่อวานที่หน้าอุต อยากจะเบียวเป็นไดมอนด์แต่สภาพตัวเองโดราเอมอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหมือนแค่หุ่นกับน้ำ
เดี๋ยวลุงเอจะเปิดรูเบิกบานรูเบิกบานแล้วแล้วคนก็ไปถามอะไรคือรูเบิกบานคะมึงเข้าใจไหมไอ้คนที่ไม่ดูกูเนี่ยเขาก็งงอ่ะ
ลุงเอครับน้องผมห้อยพระขึ้นนักศึกษาดูไว้นี่หาคำมาให้คนโดเนทเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ดีคางก็เหยินยอดก็พุ่งท้ายพุ่งท้ายค่อยอิดออดลงไล
รูเหี้ยอะไรรูเบิกบานน่าหลักก็จริงอ่ะ น้องอิดออดพ่อมึงเถอะ
สามสิ่งไม่ควรทำระหว่างขับมอไซค์หนึ่งตั้งโต๊ะกินชาบูสองซักผ้าปูที่นอนสามเล่นซ่อนแอบ
เฮ้ย ให้พ่อมึงก็ไม่มีใครทำหรอกน้องไม่ต้องเตือนคนหรอกให้พ่อมึงขับมอไซค์ตั้งต้นกินชาบูอ่ะไอ้ควาย
ครับลุงรู้ไหมว่านักเตะคนไหนคันแถวหน้ารับซื้อแม่พันธุ์ตุ่นให้ราคาสูงสนใจทักแชท
อืม แม่พันตุนอีกกูเหนื่อยแล้วถอดวิกก่อนกูรำคาญวิกแล้ว
ทางแยกเกิดจากการห่อริมฝีปากเป็นประจำทำให้กล้ามเนื้อคางเปลี่ยนจนเกิดเป็นรอยแยกขึ้น
กูไม่เคยห่อริมฝีปากมันแยกตั้งแต่เกิดน้องเกิดมาแวะแวะกูก็แยกออกมาเลยไอ้เหี้ยคนบ้านมึงห่อห่อปากจนคางแยกเก่งชิบหายเลยกระดูกกระดูกเคลื่อนเหรอเฮ้ยทาบกับโปก
ลุงเอครับเมื่อวานลุงปืนของตำรวจไม่ได้ยิง แม่ผมขอรีแอคไม่เอายอดโดของคุณชยาภากับคุณวิกเตอร์หน่อยค่ะ
หัวมึง ไม่เอาไม่เอาชยาภาไม่เอาตอแหลมึงไอ้สัสสู้ๆครับน้องนะครับไม่เป็นไร
ตอแหล ด่วนสาวสองเสื้อบอยโบสีดำอุกอาจลักทรัพย์ยูทูโบขณะถ่ายทำพบเห็นแจ้งโจ๊กเมืองตรัง
นะฮะไม่เป็นอะไร โบย น้อง แจ้งโจ๊กเมืองตังเฮียเขามีเลย
วันนี้คอสเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์หรอครับ
มึงแจ้งทำไมโจ๊กเมืองตังพบเห็นเบาะแสแจ้งโจ๊กเมืองตังมึงจะให้กูสั่งโจ๊กกินเลยไอ้ควาย
ไอหัวดอเอเพื่อน love birthday ให้กูหน่อยกูอายุสิบสองละเพื่อน
อ่าอยู่ถึงสิบสามไหมมึงอ่ะ
กูอยู่ได้ยันพ่อเมืองตาย ชอบมักๆเลยค่ะชอบลุงเอในสควิดเกมมากค่ะแพ้โง่โง่สมเป็นลุงเอดีค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขนาดไม่ค่อยหวังยังผิดหวัง
จริงเหรอ เฮ้ย น้อง น้องตายโง่ๆสมเป็นลุงเอมึงพูดอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยคนด้วยนะครับ
สมบัติของฉันหรออยากได้ก็เอาไปซิไปหาเอาเลยฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ในดาคลุงหมดแล้ว
เฮ้ย น้องมึงบนโลกมีตั้งพื้นที่ตั้งเยอะไว้ด่าๆกูทำไม
ลุงลุงเอลุกขึ้น A E I O U อย่าขยับไม่งั้นโดนยิง A E I O U อุ๊ย I A เบ้ขวา
เบ้โพ่มึงเถอะ
ปังปังตายซะอีควาย
โอ้โห เรียบร้อย
เมื่อคืนใครทำ ไอโฟน สิบหก หายหน้าโรงเรียนอุบลลุงบอกเขาเลิกโทรหาโทรศัพท์ใหม่ผมได้แล้วนะครับ
ผม เออ ไอ้
ตอนลุงเล่น อาร์ โอ วี ระวังกล้ามเนื้อล็อกนะครับต้องคิวสี่ตัวนะครับเพราะถ้าคิวห้าตัวมันจะว่าเพียงตัดคิว
แทนที่มึงจะบอกว่าเออมารับกับผมได้ เจริญไอ้สัตว์เก็บโทรศัพท์ได้หน้าโรงเรียนอุบล
เก็บไม่เก็บโง่จังพอสุดยอดนี่นอนบ้างแดกข้าวบ้างมีทุกสูตร
บอกเขาทีประกาศนะครับอย่าโทรหาเบอร์โทรศัพท์ใหม่มันได้แล้ว เออเจริญพร
หำหาแม่ดูคลิป Netflix แล้วนะครับหาข้าวหาน้ำมานั่งกินข้าวยังไม่ทันหมดกลับบ้านแล้วหรอครับ
ครับ
มีวันหนึ่งเด็กกำลังเล่นบาสอยู่แล้วแม่มาตามทำไมเด็กโยนใส่แม่แม่เป็นห่วงคุกอวยไร
แม่เป็นห่วง
ลุงตุงขายิ้มสวยๆให้ดูทีค่ะ
ขา
ในโลกนี้มีอาชีพหมอฟันอยู่นะคะ
มึงพูดอย่างนี้มึงด่ากูเลยดีกว่าน้อง
หรืองูจงอางแต่อย่างใดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโกโกว่าสรรพากร
นะ แทนที่มึงจะพูดว่าในโลกนี้มีหมออาชีพหมอฟันอยู่อะ
ลุงเอครับคลิปที่คุณถ่ายผมเอากับเต่ามะเฟืองริมหาดลุงเซฟไว้ไหนครับผมหาไม่เจอผมจะอัพ
มึงด่ากูเถอะอีดอก กูจะรู้สึกดีกว่านี้ มึงด่ากูเถอะอีเหี้ยไอ้โลกนี้มีหมอฟันมึงด่ากูเถอะไอ้ฟันเหลืองไอ้หินปูนสกปรก
ผมมีตั๋วครับผมให้ลุงที่นั่งวอลสวยมากๆครับบนคุก
A few moments later.
กูชีเบล
ซื้อด้วยเป็นเมด้าถูกไหมคะ
งูมันเลื้อยเข้ามา อยู่ที่เอว
วันนี้ลุงเอจะไปแสดงหนังบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมหรอครับ
เย่เย่ กูชีเบล
แต่งตัวเป็นอะไร ขอบคุณโดเนทช่องลุงเอนะครับที่ทำให้ผมได้ทำตามความฝันใช่แล้วครับผมคือนักเรียนโฮคาเงะ ลุงเอครับลุงเอครับผมได้งานเป็นสรรพากรครับแต่ไม่ได้มาเก็บคุณลุงนะครับ ลุงเอครับตอนลุงไปเล่นสควิดเกมแล้วแบบเอเอพี่เอฟก็หล่อเหมือนกันนะ จับเขายัดดาร์กเลย ลุงเอครับ ผมขอเอาแท่งกัมปนาทคานฟ้ายัดรูเบิกบานของลุงได้ไหมครับไอ้อ้วน แฮปแฮปผมหน่อยดูตั้งแต่ออกกำลังกายจนออกเสร็จละยังจอดำอยู่ทักทายขนาดนี้มุงสร้างแชทคุยเถอะโมไดโมไดโมได
เนาะ
มาเป่ายิงฉุบกันครับสาม
ครับ
สอง หนึ่งลุงออกอะไร
ออกไกล
อ๋อ ส่วนผมออกดาบแดงแทงหัวลุงโมไดโมไดโมไดแล
ไปเล่นกับพ่อมึงไทยเฮียออกดำแดงพ่อมึงเหอะ
ลุงเอคะหนูขอดูคางลุงใกล้ๆได้ไหมคะ
ขา ได้ค่ะ
โหนกนูนเหมือนกิกี้ของหนูเลยค่ะลุงงง
นะกูจะได้รู้ว่ากิกี้มึงเป็นอย่างนี้นะอีดอกนะ
ปีใหม่ไปถลุงเงินหมดแล้วสินะถึงกลับมาหาคนดูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกลโกงสตรีมเมอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความพิเศษเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออทิสติกเทียม
ใช่ครับ เออท่าน กูไม่ได้กลโกงน้อง กังกลโกงพ่อมึงแต่เรื่องแค่นี้บอกใช้คำว่ากลโกง
ไอหัวทุยคางทูมสมองหมาบิดนักหนาฮารีจิบบิดสตรีมตัวก็บวมฟันก็เหลืองเหมือนชูครีมลูกอิมิดดีแต่ปากดาก็ตุง
มึงไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห
หญิงปฏิเสธผมเพราะชอบของใหญ่ผมเลยเอามดคนไฟมากัดของผมมันใหญ่ขึ้นจริงๆตอนนี้ได้ครบแล้ว
หนอมดคันไฟพ่อมึงกัดแล้วใหญ่ได้เหรอเฮ้ย
ลุงเคยคิดไหมครับโดนครูลงโทษไปยืนกางแขนหน้าเสาธงเลยเปิดแท่งวัคซีนฉีดน้ำมหัศจรรย์
อ่า ไม่รู้แท่งเฮียอะไรแท่งวัคซีนหมายอะไร
สามสิ่งที่ไม่ควรทำตอนเรียนหนึ่งลุกไปต่อยหน้าครูสองเลียไข่ให้เพื่อนสามใส่กางเกงแล้วปาใส่ครู
อ่า น้องพ่อมึงก็ไม่ทำหรอกครับ
ลุงครับผมไปสัมภาษณ์งานพอสัมภาษณ์เสร็จพนักงานถามว่าตกลงทำไหมคะผมเลยจัดให้หนึ่งน้ำฟินจัด
ครับ น้องทำเฮียอะไรหนึ่งน้ำฟินจัดอะไรของมึง
ผมขอกำลังใจหน่อยโดนคนที่โรงเรียนจับหน้าถูกกระดานทุกวันเลยครับผมเป็นชอล์กเขียนกระดาน
เฮ้ย มึงอย่าหลุดใจเฮีย
ลุงคะครั้งแรกหนูขอเป็นลุงได้ไหม
ครับ ได้ที
พอดีหนูกลัวจูดี้เลยอยากลองแบบที่เล็กที่สุดค่ะ
ดูมันพูด เหนื่อยกับชีวิตพวกมึงไอ้เหี้ย
ปีใหม่อย่าลืมเปลี่ยนปฏิทินนะคะ
ทำไมอ่ะ
และเปลี่ยนสันดานด้วยก็ดี
โอ้ย
บาคาโมบอยอว่าอว่าอเวเอเวอ
ภาษาเหี้ยอะไร
โอดโมไดอูอูอาอูกะอูกะ
เนี่ยกูต้องมาฟังอูกะอูกะโมไดโมไดเหี้ยอะไรวันๆ
ถ้าผมเจอลุงเออยู่ข้างนอกผมขอกระโดดถีบลุงเอได้ไหมครับ
ดูดิ เด็กมันขอกระโดดถีบ
ตูแงตูแงตูแงอเตอเตอเตตะเหนียวตะเหนียวตะเหนียวอาอาอาตูหยอยตูหยอยตูหยอยแย่กะหยองกะหยองกะหยองแจ๊แจ๊แจ๊
กระยองกระยองอีกไม่รู้เหี้ยอะไรหนักไปหมดแล้ว
ลุงเล่นสควิดเกมจบแล้วลุงได้ตอบพี่ปริมกับพี่เป็ดพี่กายยังครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ให้กูตอบเขาไปหมดตาเฮ้ย
หยุดก่อนเอนี่ตำรวจนะคุณมีหมายจับนะครับคุณทำอาชีพสีเทาใช่ไหม
ใช่
ขายปูนใช่ไหมเอ
ใช่ครับหินปูนเนี่ยครับในปากกูจะไปขายอยู่อีสั
ใครทำกระเป๋าเงินตกอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลอุบล
ผม
อ๋อของเราหรอในนี้มียาแปดเม็ดกับถุงยาง อวยพรวันเกิดให้ลูกวัวผมหน่อยครับครบหนึ่งเดือนชื่อธันวาครับ
มอมมอมอมอ
คริตต้ามาบนรูเบิกบานลุงเอค่ะถ้าปีนี้หนูได้ iPhone สิบหก Plus สีชมพูคริตต้าจะมาโอนให้สองร้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรูเบิกบาน ผลวิจัยเผยถุงยางอนามัยไม่ได้ปลอดภัยหนุ่มใส่ถุงยางลุงเอครับผมขับรถกลับบ้านช่วงปีใหม่อันตรายผมเกือบตายครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
รถกับงูจงอาง
ให้พ่อมึงคนคนเหี้ยอะไรขับรถงูจงอางน้อง
ลุงเฮลเมปโป้ครับผมมีนิทานพื้นบ้านมาเล่าให้ฟังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพื้นกระเบื้องพื้นปูนพื้นหินพื้นลามิเนต
เออไปบอกพ่อมึงเถอะนิทานพื้นบ้านอย่างนั้นนะ
ลุงเอครับผมเปิดร้านหมูกระทะอยู่ถ้าลุงเอมาผมยินดีมากครับ
ขอบคุณหนึ่งร้อยด้วยนะครับ
ฟาดหน้า
มึงกระทะฟาดหน้ามึงไอ้เหี้ยอันนี้คลินิก
ทุกคนเลิกด่าลุงเถอะค่ะหนูสงสารมาก
ใช่เลิกด่า
ใช่คล่องอาอย่าเสรอพูดแซกกุพูดใหม่นะกูประชด ลุงเอชอบนั่งท้ายรถมอไซค์ใช่ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าลุงเป็นตัวถ่วงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมล้อหน้ายกทะยานฟ้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวาเลนติโนรอสซี่ไทยแลนด์ ขอเบิกรูสวรรค์ลุงหน่อยครับแค่จุ่มๆครับสัญญาจะไม่โยกแต่ถ้าโยกต้องขออภัยครับแย่
น้องสัญญาจะไม่โยกมึงมีอย่างนี้ด้วยเหรอน้องมึงอย่าจังไรนักหนาน่ะแม่งสัญญาจะไม่โยกขอจุ่มๆพ่อมึงเถอะ
ลุงเอขารถหนูจะลงข้างทางหนูมาโดเนทถามลุงว่าหนูควรรีบกระโดดลงจากรถหรืออยู่ในรถดีคะ
มึงอยู่ในรถแหละรอพ่อมึงตัดริบบิ้นค่อยลงค่ะ
ลุงเอครับผมเรียนญี่ปุ่นมาฟังนะครับนาเซนาราบาโคเรเดวาริดาคาราดาเคเจซีรีส์ที่ยี่สิบเอ็ด Unlimited Flex Work
ภาษาญี่ปุ่นกี่โมงวะเนี่ย
ลุงเอขอดูไพ่หน่อยมาตราสามร้อยสามสิบสี่ใครเอาของผู้อื่นไปติดคุกสามปีเข้าไปเลยครับพี่เจ
พี่เจ๊ไอ้เหี้ยอะไรน้องไม่มีพี่เจ๊หรอก
จริงไหมครับที่ลุงเอไปถ่ายสควิดเกมแต่ไม่เอาค่าตัวแต่ขอให้ทั้งกองถ่ายรุ่งแทงรูโกโกว่าแทน
จริง จริง อ่ะ น้องลูกโกวาพ่อมึงเถอะ
หรือหนูนี้มืนตืบเลยค่ะเล่นไม่จบสักเกมหนูนี้ตามลุงไม่ทันเลยค่ะมืนตืบเลยค่ะคุย
ทำไมอ่ะ เอาอีเหี้ยมึงจะคุยทำไม
ลุงเอเคยคิดไหมครับเอเอถ้าเราเล่นสควิดเกมไม่ผ่านแล้วโดนน้ำราดใส่เลยชักว้าวใส่คืนไหมครับ
ว่า อ่า น้องกูเคยคิดอยู่ถ้าเขาเขาไม่มีผู้หญิงอ่ะ
วันก่อนครับ
ครับ
วันนี้หลวง ลุงเอครับตั้งชื่อลูกชายให้หน่อยครับคิดชื่อไม่ออก
ครับ จูดี้
ดีพ่อดีแม่เมืองอาจชื่ออุบาท ลุงกามครับลุงจะล่อผู้หญิงทุกคนในเกมไม่ได้นะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราสามารถจีบและแต่งงานกับ เอ็น พี ซี ได้นะครับ
อ่าบอกมาดิ
อะไรเอ่ยข้างนอกสีแดงข้างในสีเขียวติ๊กตอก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 แตงโมบ้านพ่อมึงข้างนอกสีแดงหรอไองัว
แตงโม เห็นไหม
ลุงเอผมเพิ่งดูลุงเล่นสควิดเกมมาครับบอกเลยลุงเอสุดๆภาระทีมสุดๆเครื่องหมายสวัสดีค่ะหนูตามมาจาก
เฮ้ย เห็นไหม เอาอีกสัก สวัสดีค่ะ
Netflix Thailand นะคะ
เฮ้ย
หนูสงสัยค่ะรูเบิกบานคืออะไรหรอคะเห็นเพื่อนๆเขาพิมพ์กัน
ว่า น้องมึงอย่าไปหาพิมพ์นั้นลุงเอรูเบิกบานเนี่ยอายคน
ลุงเอเคียบร้องเพลง
ครับ
เอช บี ดี เพื่อนหน่อยเคียบขอภาษาแมวเพื่อนชื่อเตย
เมียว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 เตย
ทุกคนครับปีใหม่แล้วเราเปลี่ยนจากงูจงอางมาเป็นงูทับสมิงคลาดีกว่าครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปีใหม่งูใหม่คุย
น้องมึงอย่าไปไล่งูจะประสาทจะแดก งูทัศมิงคายเยา
ลุงเอเคยคิดเชิงทรงกี้หุ่นไหมครับเล่นหมากเก็บแพ้เลยควักจูดี้โชว์เพื่อร้องขอชีวิต
ครับ ยังไงล่ะครับ เอ้ซึงทงกีหุ่นเหี้ยอะไรไม่รู้แม่ง
ลุงคะหนูอมคู่เหวยแฟนแล้วขนติดเหล็กดัดฟันค่ะแต่เขาชอบให้อมคู่เหวยมากลุงช่วยมาอมแทนได้ไหมคะ
ขา
ลุงเอกล้ากินจีบีทางจมูกไหมครับเดี๋ยวผมจะโดเพิ่มหลังจากลุงกินเสร็จแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่ดาก ลุงเอครับลุงเอครับเกมนี้มีบัฟฟาโลด้วยนะครับไม่เชื่อลองส่องกระจกดู
A few moments later.
ถ้ามึงไม่ดูมานะไอ้เด็กเหี้ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอสับอยู่หมัด ลุงเอเคยคิดเชิงสตรีมเมอร์ไหมครับนั่งฟังโดเนทจนปวดหัวเลยชักแท่งอภิรมมาสาวเล่น
มันเติมยังไงวะน้ำ อ๋อนี่ไง น้องแท่งอ่ะพี่ลมเหี้ยอะไรแท่งอะไรนักหนาวะ
ลุงลุงเอครับจากงานวิจัยพบว่าไก่ทอดบัญชรไม่ได้เอาสูตรมาจากคาถาชินบัญชรแต่อย่างใด
ของป่านี่ไง น้องไก่ทอดดีฉันมาชอนพ่อมึงเถอะ
รักลุงครับถ้าเจอลุงข้างนอกผมขอโปะยาสลบแล้วเอาหมูยอยัดรูจนกว่าลุงจะตื่นได้ไหมครับเกมนี้ต้องรดน้ำผักและรดน้ำศพพ่อมุงด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอน้อยกับหัวนิโกรทิ้งเก
เนี่ยมึงเป็นอย่างเงี้ย น้องน้องเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยรถทำศพพ่อมึงเถอะ
ลุงครับปีเตอร์ปาร์เกอร์โดนแมงมุมกัดแล้วปล่อยใยได้ถ้าผมโดนงูจงอางกัดจะพ่นพิษได้ไหม
ครับ อ่ะ มึงเป็นยังไงเอออย่างงี้เหรอไอ้เหี้ย
ลุงเอขาหนูลุงเอรู้ไหมนอกจากแม่น้ำยังมีพ่อน้ำอีกนะแต่เขาไม่ได้เรียกพ่อน้ำเขาเรียกว่าน้ำประปา
น้ำประปาน้ำประปาพ่อมึงเถอะ
ให้ยืม
ยืมพ่อมึงเถอะเนาะกูอยู่กูดีๆกูจะเป็นหนี้ซะอย่างนั้นน่ะโอ้โห ยกูทำความเข้าใจเกมอยู่เฮ้ย
เราสามตอนเล่นหมากเก็บลุงเคยคิดไหมถ้าใช้คู่หวยกระดกหมากขึ้นแล้วใช้รูโกโกล่าเก็บจะดีกว่าไหมนะ
อ่ะ ให้พ่อมึงใช้ขวยกระดกมาเก็บอย่างนี้เหรอไอ้สัตว์อย่างนี้เหรอหมากหนึ่งหนึ่งตีหมากสองหนึ่งสองหมากสามหนึ่งสองสาม
ลุงเอครับสาระนะครับเกมนี้มีระบบจีบสาวด้วยนะครับ ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับผมเรียนถาปัดต้องตัดโมเดลถึงตีสามมาเป็นเดือนแล้วผมชื่อเปาครับ
เฮ้ย สู้ๆครับเปานะฮะขอให้ยอดขายดีๆนะเปานะ
ลุงเอเป็นคนไทยไหมครับนั้นร้องเพลงชาติให้ฟังสิ
คนไทยครับ ประเทศไทยรวมประเลือชาติเชื้อไทยเป็นราชา
ลุงเอครับมองกล้องหน่อย
ลัน ประไทยของไทยทุกซอยโต๊ะไว้ดูหน่อยครับได้ไอ้เหี้ยมา
หนึ่งบาทแอะ ลุงเอครับขออะไรลุงที่ไม่ชอบติ๊กตอกเวลาลุงเอกินจีบีทำไงครับ
ยินอย่างเงี้ยครับ
นึกว่าต้องกวดน้ำให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอสัมภเวสีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมควยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปาดคอตุย
น้อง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 ไม่ต้องกวด แม่งกูไม่น่ามาเล่นวันนี้เลย
บักควยนักเตะไทยคนไหนแอบตรงไหนก็หาเจอ T I K T O K T I K T O K T I K T O K ติ๊กตอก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 สุพนัทหมื่นตา
นักเตะ หาตรงไหนก็เจอ นักเตะไทย หาตรงไหนก็เจอ ให้พ่อมึงเถอะหมื่นตาไอ้เหี้ย
ลุงเอครับตอนลุงเอหล่นมาเก็บอะไรอยู่ภาระทีมจ้ะ
กูจะบ้า สุพนัทหมื่นตาหาตรงไหนก็เจอนักเตะไทย
Happy Birthday ผมหน่อยครับโอ๊ตขอนแก่นรู้เรื่องแหมแต่งตัวเรียบร้อยไหนยืนซิโอไอไข่เบียด
โอ้โห กูจะรั่วเลย มึงระเบียดอีกมึงระเบียดมึงใครเบียดไอ้เหี้ยใครยังไม่ได้กดไลค์นะครับ
ลุงลุงห่วยแตกครับเคยไหมอาบน้ำอยู่แล้วนึกถึงสาวที่ชอบเลยเขินเลยเอาหัวมุดส้วมไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสาระ
ชื่อเรียกกูลุงหวยแตก อ่ะ น้องคนนั้นพ่อมึงเคยแล้วหัวมึงส้วมเลยไอ้เหี้ยครับ
ลุงตอนที่ลุงเอหล่นหมากเก็บแพ้แล้วผู้คุมพาไปหลังม่านคือพาไปถล่มรูใจดำอำมหิตใช่ไหมครับ
อ่ะ น้องคงผู้คุมไม่ได้ลมถล่มรูใจดำอำมหิตกู
ลุงเอครับแม่ปวดท้องผมเลยไปซื้อยาธาตุหมอถามเอาอะไรผมยืนงงตั้งนานลืมถามแม่ว่าธาตุดินหรือไฟ
อ่ะ ดิน
ไอ้พวกคนดูโง่โง่ถึงจะบิดสองวันตังในบัญชีไม่สะเทือนหรอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลอกเอาตังเด็กโง่โง่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากโด
น้ำ ลม ไฟ ก่อน
ลุงเอครับเดือนหน้าผมจะไปเที่ยววัดที่กัมพูชา
ขอบคุณหนึ่งร้อยด้วยนะครับ อ่า
ตอนไหว้พระผมต้องพนมมือหรือพนมเปญครับ
น้องกูก็ไม่รู้ไปไหว้กัมพูชาต้องพนมเปญมึงทำยังไงเหรอไอ้สัตว์ฮะ
ลุงเอครับลักบอลคนไหนอันตรายที่สุดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเมสสี่ถืองูจงอางข้ออะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใจเย็นใจเย็นครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับ
อย่างนี้เหรอถ้าว่าไทย ถ้าว่าไทยมึงพนมมือ พนมเปญอย่างนี้เหรอ เจอพระกัมพูชาพนมเปญ อรหัง
ร้องเพลงสวัสดีครับลุงเอวันนี้เอาเกมอะไรมาหรอกเอาเงินโดเนทเด็กๆครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดทั้งปีได้แค่พี่น้อง
สวัสดีครับ เนี่ย มึง มึงจะเป็นผัวกูเหรอไอ้เหี้ย
คอมที่ดีต้องไอไอสัตว์ยืนเป็นตู่ดอนั่งเป็นเกย์
อืม ยังไม่ทันได้อ้าปากเลยด่าไว้เลยไอ้เหี้ยเนี่ย
สวัสดีครับลุงเอผมหาจีบีดมาเจ็ดปีหลักครับมันมีขายจริงไหมครับหรือล่มละลายแล้ว
สวัสดีครับ น้อง น้องมึงอย่าพูดดิล้มละลายพ่อมึงเถอะล้มละลาย
ลุงเอครับผมขอเอาแท่งเป็ดกาบกาบยัดรูไก่กุ๊กกุ๊กของลุงได้ไหมครับรักเอนะจุ๊บจุ๊บ
ครับ น้องเป็ดทองไงอะไรเนี่ยแท่งเป็ดกับกาวจะตรีดูไก่กุ๊กกุ๊กยอมรับอ่ะ
มาแจกของครับ เอ็ม ที เอ แอล แอล ศูนย์ เก้า ห้าเอาไปชู้วู้กันครับ
มึงแจกแต่ของดีๆมึงไม่ได้สั่งสอนกูเลยวาบหลังปอยเฮีย
เอครับสาระครับเกมนี้มีระบบจีบสาวนะครับ
เชื่อละ จริงเหรอนี่ไงกระท่อมชายหาด
เหมาะสำหรับพวกไม่มีใครเอาแบบลุงครับ
โอ้โห เกือบจะดีอยู่แล้วดูมันบอกดิ
ลุงเอครับผมอยากเลียแก้มลุงเอได้ไหมครับ
น้องคนเขากูไม่ใช่คางหมาเหมือนเลียหมาเลียแมวแล้วขอเลีย โอ้
ขอพื้นที่ทำมาหากินหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ผมโกโก้รับจ้างลีทั่วราชอาณาจักรมาจากลุงเอเลียฟี่
พื้นที่ทำมาหากินที่อะไรขอเลียทั่วราชอาณาจักร
ลุงเอครับคิดถึงจังขออมหวยหน่อย
เนี่ย มึงมีคนดีๆคนปกติบ้างไหมวะเนี่ย
สู้ๆนะคะ
ไปเจอจิ๋ม
ระยะที่สี่เดี๋ยวก็หายค่ะรอทำคีโมนะคะมะเร็งจากจูดี้ลามเข้าสู่สมองฮี
น้องคนเฮียอะไรเป็นมะเร็งขวยลามขึ้นสมอง
ลุงเอครับ
มึงตกใบปลิว
คนหล่อชอบจับหน้าตัวเอง สากเหมือนตีนไหมครับ
สากมาตีนมึงเลยมึงอะน้อง
ลุงเอสุดหล่อครับ
ครับ
ซอยโต๊ะให้ดูหน่อยครับ
โอ้ย โอ้ยมันทับตีน
ลุงเอครับตอนลุงเป็นเชฟแล้วซอสมายองเนสหมดเลยนึกคลื้นใจชักว่าเอาใส่ในอาหารแทนไหมครับ
เดี๋ยววันไหนกูจะเลิกไลฟ์กูจะชักให้พวกมึงดูสักทีนึงอยากนัก
ถ้าให้ห้าร้อยเต้นไม่เต้น
เต้นดิรอเฮียอะไรเลย
หนูชอบพี่มากๆค่ะหนูคลั่งไคล้พี่มากๆค่ะพี่เอน่ารักมากค่ะเขินจังค่ะหนูชื่อสมพงษ์ค่ะ